สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราขยับมาที่ Wimbledon สองพันยี่สิบห้า กันบ้างเอ่อหลังผ่านวันที่ สี่ ไปหมาดๆเลย แล้วก็ต้องมองไปถึงวันที่ ห้า ต่อด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยวันที่ สี่ นี้แบบว่ามีเรื่องให้คุยเยอะมากจริง
ครับ เราก็รวบรวมข้อมูลมาทั้งผลทั้งสถิติ บทวิเคราะห์ แล้วก็เอ่อเรื่องในสนาม มาคุยกันให้เห็นภาพชัดๆ ว่ามีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง
ๆ ค่ะ คือต้องบอกว่าวันที่ สี่ นี้ครบรสเลยนะคะ มีทั้งพวกมือท็อปที่ฟอร์มแรงต่อเนื่อง แล้วก็มีพลิกล็อก มีเรื่องข้างสนามด้วยนิดหน่อย
งั้นเริ่มที่กลุ่มมือท็อปก่อนเลยไหมครับโนวัคโยโควิชนี่เอ่อเหมือนจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ไล่ต้อนแดนอีแวนส์ไปแบบอืมขาดลอยเลย สาม เซตรวด หกสาม หกสอง หกศูนย์
ค่ะ ดูเหนือกว่าชัดเจนมาก โดยเฉพาะลูก return ที่กดดันได้ตลอด
ใช่ครับ แล้วก็ทำสถิติชนะรอบ สอง Wimbledon ยี่สิบ ครั้งติดกันด้วย อันนี้น่าทึ่งมากเรื่องความสม่ำเสมอ
ส่วนฝั่งหญิง เอเลนาริบาคินาก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีบนคอร์ตหญ้าที่เธอถนัดนะคะ ชนะมาเรียซาคารีไป หกสาม หกหนึ่ง
อืม แม้เปอร์เซ็นต์เสิร์ฟแรกอาจจะยังไม่เต็มร้อย แต่ก็ยังอันตรายมากอยู่ดี
ใช่ค่ะ ประสบการณ์บนคอร์ตหญ้าสำคัญจริง
และที่ฟอร์มแรงไม่แพ้กันก็คือ ยานิกซินเนอร์ มือหนึ่งโลกคนปัจจุบัน
ๆ อ๋อ ใช่เลย ยังไม่แพ้ใครเลย ชนะวุคิชไปสบายๆ หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม
ครับ คือดูคุมเกมได้หมดเลยนะ ทั้งท้ายคอร์ตทั้งจังหวะปิดแต้มเด็ดขาดมาก
ส่วนอีกา Swiatek ก็น่าสนใจค่ะ คือถึงจะเสียเซตแรกให้เคที่แมกนาลีไปก่อน ห้าเจ็ด
อ่า ใช่ใช่เห็นอยู่เหมือนกัน
แต่ก็กลับมาได้นะคะ ชนะไป หกสอง หกหนึ่ง อันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าเธอเริ่มปรับตัวกับคอร์ตหญ้าได้ดีขึ้น แล้วก็เออจิตใจแข็งแกร่งมาก
ครับ นอกจาก สี่ คนนี้ก็ยังมีมือวางคนอื่น ๆ ที่ฟอร์มดีเข้ารอบ อย่างเมียราอันเดรเอวาดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด คนนั้น
ค่ะ ฟอร์มแรงจริง ๆ หรือแม้แต่รุ่นใหญ่อย่างกริโกรดิมิทรอฟที่อายุ สามสิบสี่ แล้ว สไตล์ babyface ก็ยังพริ้วอยู่เลย
อืม เห็นภาพเลยครับ มีทั้งดาวรุ่งทั้งรุ่นเก่าที่ยังทำผลงานได้ดี
แต่ว่านะคะ ท่ามกลางฟอร์มดีๆ ของมือวางเนี่ย ก็มีเรื่องพลิกล็อกเหมือนกัน
อืม อันไหนครับ
ก็มารินซิลิชเนี่ยค่ะ อดีตแชมป์ ยู เอส Open วัย สามสิบหก แล้ว
อ๋อซิลิช
ค่ะ โค่นแจ็คดรอปเปอร์มือวางเจ้าถิ่นไปเลย สี่ เซต หกสี่ หกสาม หนึ่งหก แล้วก็ หกสี่
โหอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ตอกย้ำเลยว่าประสบการณ์ที่สำคัญจริง ๆ ในแกรนด์สแลม
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องสถิติด้วยนะ โจวานี่เอ็มเพชิเปอริคาร์ด
อ๋อ คนที่เสิร์ฟแรง
ใช่ค่ะ ถึงจะแพ้เทเลอร์ฟริตส์ไปแต่ว่าทุบสถิติเสิร์ฟเร็วสุดตลอดกาลของ Wimbledon ไปเลย ร้อยห้าสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ๆ โอ้โห เร็วมาก ถึงแพ้แต่ก็มีเรื่องให้จดจำไปเลย
แต่ก็มีเรื่องน่าห่วงในสนามเหมือนกันนะคะ อย่างแมตช์มูเซตติกับบาซิลาชิวิลี ที่ต้องหยุดแข่งชั่วคราวเพราะมีผู้ชมป่วย
เอ้าเหรอครับ นี่เป็นครั้งที่ สอง แล้วใช่ไหมครับในทัวร์นาเมนต์นี้
ใช่ค่ะ ครั้งที่สองแล้ว ก็เริ่มมีคำถามเรื่องการจัดการเหตุฉุกเฉินในสนาม
และที่น่าเป็นห่วงกว่าคืออุบัติเหตุของเอลล่าไซเดลนักเทนนิสเยอรมัน
อันนั้นน่าตกใจมากค่ะ เท้าตกลงไปในร่องข้างสนาม เจ็บข้อมือต้องถอนตัวไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอครับ อันนี้เป็นประเด็นเรื่องความปลอดภัยของสนามเลยนะเนี่ย ฝ่ายจัดตั้งดูเลย
ทั้งหมดนี้มันยิ่งทำให้เห็นว่า Wimbledon ปีนี้เนี่ยแบบว่าคาดเดายากจริง ๆ นะคะ การที่มือวางตกรอบสองไปเยอะมาก ผู้ชาย สิบแปด คน ผู้หญิง สิบห้า คน
โห ตัวเลขสูงมากนะครับ มันสะท้อนถึงความกดดันความเข้มข้นที่สูงขึ้นเรื่อย ๆ เลย
เราพูดถึงความเข้มข้น ก็มีประเด็นน่าสนใจจากเอมมา นาวาโร มือวางอันดับ สิบ
อืม เขาว่ายังไงครับ
เสนอไอเดียว่าอยากให้ผู้หญิงแข่งแบบ สาม ใน ห้า เซตเหมือนผู้ชายบ้างในแกรนด์สแลม
อ๋อ ประเด็นนี้ก็มีคนพูดถึงเรื่อย ๆ นะครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ถ้าเปลี่ยนจริง ๆ มันจะส่งผลยังไงบ้าง
ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้า วันที่ ห้า นี่โปรแกรมน่าดูมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับ คู่เอกเซนเตอร์คอร์ตเลย Aryna Sabalenka มือหนึ่ง เจอ Emma Raducanu ขวัญใจเจ้าถิ่น
โอ้โห อันนี้น่าจะกดดัน Raducanu สุด ๆ เลยนะคะ ต้องเจอเกมหนักของ Sabalenka
ครับ เป็นบททดสอบสำคัญเลย แล้วก็มี Carlos Alcaraz มือสอง เจอกับยานเลนาสตรูฟ คนนี้ก็ประมาทไม่ได้
คู่อื่น ๆ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ Naomi Osaka เจออนาสตาเซีย พาฟลิเชนโควา
อืม
หรือเอลินา Svitolina กับเอลิเซ่ Mertens ก็น่าจะสู้กันสนุกประสบการณ์สูงทั้งคู่
สิ่งที่ต้องจับตาในวันที่ ห้า ก็คือ ฟอร์มของพวกมือท็อปนี่แหละครับ ทั้ง Djokovic Swiatek Sinner จะยังนิ่งอยู่ไหม โดยเฉพาะ Sinner ที่จะเจอเพโดร มาร์ติเนส
ค่ะ แล้วก็ดาวรุ่งอย่างอันริยวาจะไปได้ไกลแค่ไหน
และคำถามสำคัญเลย หลังจากมือวางร่วงไปเยอะขนาดนี้
จะมีล้มยักษ์อีกไหมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะมี Giant Killing อีกหรือเปล่าในรอบนี้
สรุปภาพรวมวันที่ สี่ ที่ผ่านมานี่คือเข้มข้นมาก มีครบทุกอย่างเลย ฟอร์มเทพ การพลิกล็อก เรื่องไม่คาดฝัน
ครับ ทำให้ Wimbledon ปีนี้มีสีสันขึ้นเยอะเลย น่าติดตามมาก
ใช่ค่ะ มันบอกเราว่าปีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ประสบการณ์เก่าก็ยังสำคัญ ดาวรุ่งก็พร้อมแจ้งเกิด ส่วนมือท็อปเองก็เจอความกดดันสูงต้องรักษามาตรฐานให้ได้
ก่อนจะหมดเวลาวันนี้อยากชวนคิดต่อนิดหนึ่งครับว่าไอ้การที่มือวางตกรอบกันเยอะๆ ตั้งแต่ต้นๆ แบบนี้ แล้วก็มีประเด็นเรื่องรูปแบบการแข่ง ห้า เซตของผู้หญิงขึ้นมาเนี่ย เออมันอาจจะกำลังสะท้อนภาพอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวงการเทนนิสอาชีพหรือเปล่าครับ แบบว่าความเปลี่ยนแปลง ความกดดันหรือภูมิทัศน์ใหม่ๆ ที่กำลังเกิดขึ้น
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ